สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้เรามาพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งชาวราศีกุมภ์นะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ เป็นดวงในรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีกุมภ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่เดินทาง The Chariot นะคะ Four of Swords Two of Wands Seven of Swords ขออภัยนะคะ Four of Wands The Lover The Hierophant Eight of Wands The Hermit ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ The Chariot คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งในตัวเองนะคะ เป็นคนที่อดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคต่อความยากลำบากนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอดทนนะคะ หรือไม่ก็บางคนบางท่านอาจจะเป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ได้ เป็นทหารตำรวจสจ๊วต หรือไม่ก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้เครียดกุ้มอกกุ้มใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของการเงิน การงาน ความรักนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ เรามาดูอดีตของคุณกันก่อนนะคะ Seven of Swords แล้วก็ Nine of Cups นะคะ คุณนะคะ เป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเอง ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนขยันมุมานะมีเป้าหมายชัดเจนนะคะ มุ่งที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขยกระดับชีวิตของตัวเองนะคะ ให้ให้มีความสุข ให้มีการงานที่มั่นคง การเงินที่มั่งคั่งนะคะ ให้มีชีวิตที่สุขสมบูรณ์ สุขสบายนะคะ ปัจจุบันนะคะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ แล้วก็ คุณกับคนรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ ความรักของคุณนะคะ มันเกี่ยวข้องกับระยะทางนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่สบายอกไม่สบายใจ กลัวว่า กลัวความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ดี เพราะว่าอยู่ไกลกันนะคะ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคู่รักของตัวเอง แฟนของตัวเองนะคะ แต่ขอไพ่ขยาย Four of Swords นะคะ ว่าคืออะไรนะคะ ขยาย Four of Swords แต่คุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถึงคุณมีปัญหา มีคนพร้อมช่วยเหลือคุณ แล้วก็คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้คุณคิดดีทำดีพูดดีนะคะ ท่านก็จะจะดูแลคุณนะคะ คุณมีความเครียดในเรื่องของการงานนะคะ คุณเครียดในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการงานของตัวเองนะคะ คุณอยากมีงานที่มั่นคง อยากสร้างฐานะของตัวเองให้ดี ให้มั่นคง ให้มีการงานที่ดีนะคะ ให้มีการเงินที่ดีนะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้ไปศึกษาต่อเรียนต่อนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ เป็นชาลิออตแล้วก็มาคู่กับฮาลาแฟนนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปศึกษาเรียนต่อ คุณสามารถที่จะศึกษาต่อเรียนต่อได้ระดับถึงระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยนะคะ คุณสามารถที่จะจบถึงปริญญาเอกได้เลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ไพ่ของอนาคตนะคะ Two of Wands Four of Wands การงานมั่นคงดีมากๆนะคะ แล้วก็ความรักของคุณก็มั่นคงนะคะ บางทีในเรื่องของการงานคุณจะอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ มีงานสองงานมาให้คุณเลือกนะคะ คุณต้องตัดสินใจให้ดีว่าอันไหนเหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะ และคุณสามารถที่จะทำงานนั้นได้ดี ทำธุรกิจนั้นได้ดีนะคะ ขอให้คุณ ใช้ความคิดความรู้ที่คุณมีอยู่นี้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้คงแก่เรียนมากๆนะคะ ชาวราศีกุม คุณเป็นคนที่เรียนเก่งขยันเรียนขยันศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ เรามาดูปัญหานะคะ ตำแหน่งของปัญหา ไพ่ The Lover นะคะ บางทีคู่รักอาจจะนำปัญหาให้กับคุณก็ได้ เหมือนที่หมอเมย์บอกว่าพวกคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเครียดวิตกกังวล ว่าเขาจะแอบมีใครไหม นอกใจคุณไหมนะคะ แต่ The Lover มาคู่กับ The Hierophant นะคะ คู่รักของคุณ แฟนของคุณ คนรักของคุณนะคะ เขายังรักและก็ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ เขายังรักและซื่อสัตย์ต่อคุณ พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันในเร็วนี้ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ เขาจะมาปิ๊งรักคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะคะ เยอะกว่าคุณมากๆก็ได้ เขาเป็นคนหรือไม่ก็อาจจะเท่ากันหรือน้อยกว่า แต่ว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะคะ คนนี้อาจจะเป็น ครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่คอยแนะนำสั่งสอนนะคะ แต่บางทีก็เหมือนว่า คุณอยาก อยู่คนเดียวนะคะ อยาก เหมือนคุณอยากที่จะอยู่คนเดียวใช้ความคิดนะคะ ตรึกตรองไตร่ตรองนะคะ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทนะคะ เพราะว่า บางทีคุณเครียดแล้วมันทำให้ เสียสุขภาพจิตนะคะ คุณก็เลยคิดว่า เออถ้างั้นฉันอาจจะ ขออยู่แบบสงบสงบแบบไม่คิดมากดีกว่านะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับงาน อยู่อยู่กับ การสร้างรายได้ของคุณกับงานของคุณนะคะ กับ ตัวเองดูแลตัวเองให้ดูดีให้มีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ คนโสดราศีกุมมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจนะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะสำหรับคนโสด ถ้าคุณอยากเจอคนถูกใจนะคะ อยากเจอคู่เนื้อคู่นะคะ Your Your desire นะคะ is within reach นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วนะคะ คุณจะไขว่คว้ามาได้นะคะ Have faith that everything is working in your favor นะคะ ทุกอย่างนะคะที่คุณทำนะคะกำลังจะเป็นจริงกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ตามตามที่คุณได้มุ่งหวังตั้งใจไว้นะคะ Whom do you need to forgive นะคะ มีใครบางคนนะคะต้องการให้คุณให้อภัยนะคะ As you release all anger นะคะ anger นะคะ or resentment you will find that your wish will come true นะคะ ขอให้คุณได้ปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่ดีในก่อนหน้านี้ออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียด ความโมโห ความไม่พึงพอใจต่างๆนะคะ ปัญหาต่างๆที่จะทำให้คุณไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะ ขอให้คุณได้ปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ออกไปนะคะ และเมื่อคุณได้ปลดปล่อยพลังงานเหล่านี้ออกไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ จะกลายเป็นจริงนะคะ Your wish นะคะ will come true นะคะ ขอให้คุณได้ให้มีจิตใจที่ให้อภัยนะคะ เมื่อคุณให้อภัยสำหรับคนที่ทำให้คุณโกรธ คุณเกลียด คุณโมโห คุณอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะ จิตใจของคุณก็จะโล่งโปร่งเบาสบายนะคะ ความคิดของคุณคุณก็จะโล่ง คุณก็จะเป็นเหมือนชีวิตมีชีวิตที่อิสระขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดไปผูกกับใครด้วยจากการโมโหจากการเกลียดชังก็ตามนะคะ สิ่งเหล่านั้นจะไม่มีนะคะ จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีที่มีความสุขขึ้น แล้วก็คุณจะได้ทำตามโฟกัสเป้าหมายที่คุณได้ตั้งใจไว้ที่จะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามการเงินการงานความรักนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ Let go นะคะ ไปนะคะ As you surrender the need to control your relax energy rapidly นะคะ attract your desire นะคะ คุณนะคะ ไม่ต้องไปควบคุมอะไรต่างๆที่มันไม่สามารถควบคุมได้ ขอให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้รู้สึกสบายอกสบายใจ ขอให้คุณทำตัวให้มีความสุขนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรมากมายนะคะ และชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ แล้วคุณจะได้ออกไปนะคะ ทำตามฝันนะคะ ในสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในเรื่องของการเงินการงานความรัก โดยเฉพาะในคุณต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีที่มั่นคงนะคะ ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ สรุปนะคะ ชาวราศีกุมภ์ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็แล้วก็บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ไปศึกษาต่อเรียนต่อนะคะ สูงถึงระดับด็อกเตอร์ได้เลยนะคะ เรื่องที่คุณเครียดกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ คุณไม่ต้องห่วง คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ พุ่งเข้ามาหาคุณ ใครที่ต้องการงาน คุณก็จะได้งานที่ไปสมัครงานไว้ คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ บางคนบางท่านได้ขยับขยายธุรกิจนะคะ ได้มีรายได้เสริมนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใครที่กุ้มอกกุ้มใจคิดมากที่อยู่ไกลแฟนนะคะ กลัวเขาจะมีคนใหม่ไหม มีคนเข้าหาไหมนะคะ ไพ่ The Lover คู่กับ The Hierophant นะคะ เขาเป็นคนรักที่ดีของคุณที่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ แล้วก็คุณคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนถูกใจที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะคะ หรือไม่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่กับกว่าคุณมากๆ คนคนนี้มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน แล้วก็ในวุฒิภาวะอารมณ์ของเขาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ดีมากนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะชอบสันโดษมากขึ้นนะคะ อยู่กับตัวเองมากขึ้น หาความสุขกับตัวเองนะคะยังไงขอให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีการงานที่ดี การเงินที่มั่นคง มีความรักที่ดีที่ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ